การทำงานนะครับ อธิบายคร่าวๆนะครับ ก็คือเวลาเครื่องยนต์ทำงานนะครับ ตัววาล์วน้ำนะครับ มันจะมีสเปคองศามันนะครับ อย่างรุ่นนี้นะครับ เปิดอยู่ที่ 82 องศา แปลว่าวาล์วน้ำ 82 องศา ตัวนี้ครับถึงจะเปิดให้น้ำวนมา เวลาเครื่องยนต์ทำงานครับ สูบ 1 สูบ 2 สูบ 3 สูบ 4 นะครับ มันทำงานเรื่อยๆ วาล์วน้ำนะครับ จะยังไม่เปิด เพราะอะไรครับ เครื่องยนต์เราเพิ่งทำงานใหม่ ความร้อนในน้ำยาหม้อน้ำ ความร้อนในอุณหภูมิ มันยังไม่ถึงจุดที่วาล์วน้ำเปิด ตัวนี้นะครับ มันก็มีหน้าที่กักนะครับ กักวาล์วน้ำไม่ให้ขึ้นมายังแผงหม้อน้ำ ไม่ขึ้นมาระบายความร้อน แปลว่าเราสตาร์ทเครื่องติดเครื่องใหม่ๆครับ ระบบน้ำนี่ครับจะอยู่ในตัวห้องเครื่องนะครับ อยู่เพื่ออะไรครับ อยู่เพื่อกักเก็บความร้อนในห้องเครื่องในเสื้อสูบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสูบ 1 สูบ 2 สูบ 3 สูบ 4 นะครับ ให้ความร้อนในเสื้อสูบนะครับ มันร้อนพร้อมๆกัน มันร้อนพร้อมๆกันทำไมต้องร้อนพร้อมๆกันนะครับ อย่าลืมนะครับรถเรานะครับ อุณหภูมิสำคัญต่อการจุดระเบิด ดังนั้นนะครับ ตัวนี้แหละครับ จะต้องกักไว้ เพื่อให้เสื้อสูบหรือปลอกสูบเราเนี่ยอุณหภูมิร้อนพร้อมๆกัน เวลาจ่ายน้ำมันในอัตราส่วนที่เท่ากัน มันก็จะได้กำลังอัดหรือกำลังงานนะครับ แต่ละสูบแต่ละสูบเท่าเท่ากัน นี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องมีวาล์วน้ำแต่ถ้าเราไม่มีล่ะครับ แปลว่านี่ครับระบบน้ำนี่ครับมันจะวนเลยวนเลยวนเลยไอ้สูบ1สูบ2สูบ3สูบ4ก็แล้วแต่นะครับ มันถูกการวนเลยความร้อนนะครับ แต่ละเสื้อสูบแต่ละปลอกสูบมันจะต้องไม่เท่ากันแน่นอน เพราะอะไรครับ เพราะมันไม่มีวาล์วน้ำเป็นตัวกั้นแล้ว น้ำมันก็วนวนเลยวนเลย แปลว่าแต่ละเสื้อสูบแต่ละปลอกสูบเนี่ยความร้อนไม่เท่ากัน มันก็จะส่งผลอะไรครับ มันก็จะส่งผลให้ เวลาการจ่ายน้ำมันในอัตราที่ส่วนที่เท่ากัน แต่การจุดระเบิดนะครับ มันก็จะได้กำลังงานต่างกัน มันก็จะทำให้เราครับ สิ้นเปลืองน้ำมัน สิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะครับ เพราะจ่ายในสัดส่วนนี้แต่อุณหภูมินะครับ ในห้องเผาไหม้อุณหภูมิในการจุดระเบิดมันต่ำมันก็ได้กำลังงานที่ไม่เท่ากันนี่ครับ คือเหตุผลว่าทำไมต้องมีวาล์วน้ำแล้วมาดูข้อเสียนะครับ ข้อเสียของวาล์วน้ำตัวนี้นะครับ ข้อเสียของมันนี่สำคัญเลยครับ ก็คือรถเลขไมล์เยอะๆใช้ไปนานๆนะครับ ผมแนะนำเลยครับว่า ควรจะต้องตรวจสอบและดูแล วาล์วน้ำอาจถ้าให้ดีเลยนะครับ ถ้าถึง 200,000 โลเมื่อไหร่ควรเปลี่ยนวาล์วน้ำออกไปเลย หรืออาจจะ 100,000 โล เราสามารถเอาตัววาล์วน้ำนี่ครับไปทดสอบ ผมเรียกมันว่าการ calibration การ calibration ก็คืออะไรครับ การสอบเทียบค่าวาล์วน้ำนะครับ ก็คือวาล์วน้ำตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 82 องศาวาล์วน้ำเปิด เราก็อาจจะใช้น้ำต้มมานะครับ แล้วก็วัดอุณหภูมินะครับ ว่าที่โอเคต่ำกว่า 82 นะครับ วาล์วน้ำอยู่ในสถานะไหน แล้วก็พยายามเพิ่มอุณหภูมิ พอเพิ่มอุณหภูมิไปที่ 83 84 วาล์วน้ำจะต้องเปิดว่ามันเปิดตรงเปิดถูกต้องไหม นี่คือการ calibration คือการ calibrate นะครับ พูดง่ายๆการ